พูดคุยกับคุณณัฐวุฒิจันทนาจุลพงศ์นักกลยุทธ์จากทางด้านของกรุงไทย เอ็กซ์ปริงค่ะ สวัสดีค่ะคุณณัฐวุฒิค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณแพนครับ สวัสดีครับคุณบอยครับ
ครับหุ้นไทยตอนนี้ก็ยังคงป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆต่ำ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนิดหน่อยนะครับ มองยังไงบ้างฮะ
คือผมมองว่าถ้ามันทะลุพันสี่ขึ้นมาเนี่ยก็แนะนำว่าต้องรินขายไปบ้างนะครับ ยังเอ่อต้องระมัดระวังไว้อยู่นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของกระแสเงินต่างชาตินะครับที่ก็ยังมีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของการเอ่อไหลออกนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะเมื่อวานนี้เนี่ยที่แบงก์ชาติเองถึงแม้ว่าจะคงดอกเบี้ยนะ แต่ว่าด้วยเสียงที่เขาแตกมานะครับห้าต่อสองเสียงเนี่ยมันก็ทำให้เริ่มมองนะครับว่าน้ำหนักของการปรับลดดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดไปเนี่ยมันก็เริ่มมีน้ำหนักสูงขึ้นนะครับ ซึ่งเหตุผลของสองท่านที่ให้มุมในเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ยรอบนี้ลงเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างมีเหตุผลน่าฟังเหมือนกันนะฮะเขามีความกังวลกับเรื่องของสอง driver สำคัญนะฮะทั้งเรื่องของการส่งออกกับท่องเที่ยวนะครับว่ามันกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนโครงสร้างไปหรือไม่นะครับตัวส่งออกเองเนี่ยของเราแย่ลงสวนทิศทาง พี เอ็ม ไอ โลกนะครับที่ฟื้นตัวนะแล้วถ้าเทียบศักยภาพของการแข่งขันระหว่างไทยกับคู่แข่งเนี่ยเรากลายเป็นว่าเราเกือบจะอยู่ที่โหล่เลยนะส่วนท่องเที่ยวเองเนี่ยจำนวนมันอาจจะทำได้ตามเป้านะแต่ว่ารายได้ต่อหัวเนี่ยมันเก็บได้น้อยลงเยอะนะตอนปกติเราเก็บได้
อืม
ห้าหมื่น แต่ปัจจุบันนี้มันก็ได้แค่ สี่หมื่น มันหายไปเอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งถ้าสอง driver สำคัญตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้หนุนภาพเศรษฐกิจไทยได้แบบเดิมแล้วเนี่ยมันอาจจะถึงเวลาที่จะต้องมีการผ่อนคลายในเรื่องของดอกเบี้ยลงมาช่วยบ้างหรือไม่ครับก็เป็นเหตุผลที่มันก็น่าฟังไม่น้อยนะครับยิ่งถ้าไปดู
ครับ
จี ดี พี ไตรมาสที่สี่เนี่ยเมื่อวานจริงแบงก์ชาติไม่ได้บอกตัวเลขนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูจาก presentation ในช่วงแถลงเนี่ยตัวเลขมันเท่าเกือบเกือบจะเท่ากับไตรมาสที่สามนะคือ Q on Q ถ้ากะด้วยสายตาเนี่ยมันเอ่อเกือบจะศูนย์เปอร์เซ็นต์นะแล้วคือคือลำบากจริงๆนะแต่ว่าก็ต้องมานั่งแกะตัวเลขเองแต่เอาเป็นว่าไปรอดูอีกสองสัปดาห์แล้วกันนะครับว่าถ้าสภาพัฒน์ประกาศตัวเลขออกมานะครับถ้าศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือว่าแย่กว่านั้นคือเห็นการติดลบ Q on Q เนี่ยมันก็จะเริ่มนับหนึ่ง
อืม
ถ้าไตรมาสหนึ่งยังแย่แบบนี้ยังติดลบ Q on Q อีกเนี่ยมันก็จะเริ่มเข้าสู่นิยามของ technical recession นะครับถ้าแย่ขนาดนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเพียงพอที่ให้รัฐบาลเองอาจจะไปหนุนภาพของ Digital Wallet ได้หรือว่ามองในแง่ของการปรับลดดอกเบี้ยของแบงก์ชาติลงมาเนี่ยก็มองจากมุมนี้ได้เหมือนกันนะครับซึ่งถ้านับถึงตอนนี้เนี่ยไทยเริ่มกลายเป็นเบอร์ต้นๆนะฮะที่อาจจะมีโอกาสในการปรับลดดอกเบี้ยก่อนคนอื่นเขานะตอนคนอื่นเขาขึ้นเนี่ยเราเราขึ้นช้ากว่าแต่ว่าไอตอนขาลงเนี่ยเราดันเสี่ยงที่จะลงก่อนคนอื่นเขาเพราะว่าสหรัฐเองเขาคาดการณ์ว่าจะลงประมาณเดือนพฤษภาแต่ของไทยเนี่ยเราจะประชุมเดือนเมษางั้นแล้วรอบนี้เราเสียงแตกไปแล้วเนี่ยถ้าไทยลดดอกเบี้ยก่อนเฟดเนี่ยผมก็ต้องเตือนให้ระวังเรื่องโฟลต่างชาติไหลออกเพราะงั้นเซ็ตตรงโซนตรงนี้เนี่ย
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย จุดเนี่ยก็ระมัดระวังว่าไอ้ที่มันขึ้นมา หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยต่างชาติดันมาในสัปดาห์นี้เพราะฉะนั้นโอกาสที่ต่างชาติจะพลิกมาขายเนี่ยมันก็มีเหมือนกันงั้นโซนนี้ขึ้นไปก็แนะนำให้ทยอยขายไปบ้างแล้วกันนะครับ
ฮะ
ค่ะ ช่วงนี้บรรยากาศการลงทุนนะคะคึกคักในหลายกลุ่มเลยทีเดียวละค่ะ จังหวะแบบนี้ที่คุณณัฐวุฒิบอกว่าต่างชาติอาจจะขายกลุ่มเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวเรื่องของค้าปลีกเนี่ยนะคะ มันจะถูกขายไปด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ กลุ่มพวกท่องเที่ยวเนี่ยก็อย่างที่เห็นที่ทราบนะครับว่าช่วงเปิดต้นปีมาเนี่ยเราผ่านปีใหม่นะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงของ ตรุษจีนวันพรุ่งนี้อีกนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต่างชาติเข้ามาอยู่แล้วนะครับแล้วผมแอบเห็นตัวเลขเนี่ยเดือนแรกมกราเนี่ยประมาณสามล้านสามล้านเนี่ยรายได้ต่อรายได้ที่เก็บได้คือแสนห้าคือถ้าหารกันเนี่ยตอนนี้ตัวเลขมันเหมือนจะกลับมาห้าหมื่นแต่ประเด็นคือไอ้ห้าหมื่นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแค่เดือนมกราไหมนะหลังจากนั้นมันจะมันจะดาวลงไหมแต่ว่ามันก็เพียงพอที่ทำให้เกิด
ครับ
sentiment ในเชิงบวกเหมือนกันว่าไอ้เรื่องท่องเที่ยวเนี่ยมันเริ่มมีตัวเลขรายได้ที่เพิ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้นระยะสั้นๆตรงนี้เนี่ยก็เก็งกำไรในช่วงเป็น high season ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าภาพยาวอาจจะต้องดูภาพอีกสักสองสามเดือนเหมือนกันว่าหลังพ้นช่วงนี้ไปเนี่ยตัวเลขรายได้ต่อหัวมันจะ
อืม
drop ลงมาเหมือนเดิมหรือเปล่า
ครับ ครับ มีข้อแม้อะไรบ้างไหมครับ ที่จะทำให้เราเริ่มมองตลาดหุ้นในเชิงที่สดใส ไม่ใช่ขึ้นไปแล้วก็หาจังหวะขายเนี่ยฮะ
เรื่องของ growth เรื่องของ upside เนี่ยคือก็ต้องบอกว่าไทยไม่ได้อยู่ในช่วงเศรษฐกิจที่เราเอ่อเร่งตัวเราอยู่ช่วงที่เราชะลอเอ่อเราโตต่ำมากแล้วเรากำลังต้องการการกระตุ้นกลับเข้าสู่ระดับปกติก่อนเพราะฉะนั้น upside ที่จะหวังไกลๆเนี่ยเอ่อไอ้ถือรันเทนผมมองว่าอย่าเพิ่งไปหวัง
ครับ
นะครับส่วนอะไรปัจจัยไหนที่จะเข้ามาบวกมากเนี่ยก็จะมีเรื่องของพรบงบประมาณที่ผ่านไปแล้วผ่านวาระหนึ่งไปแล้วก็คาดว่าน่าจะเริ่มมีเม็ดเงินเข้าระบบในช่วงไตรมาสสอง
อืม ครับ
ถ้าพวกนี้เข้ามาถ้ามีเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามาเนี่ยความกลัวเรื่องเศรษฐกิจชะลอตัวก่อนหน้านี้ที่ตลาดกลัวแล้วเรียกให้พรีเมียมสูงเนี่ยมันก็เริ่มเบาลงพอเบาลงเนี่ยผมเลยมองว่า พี อี ของตั้งแต่ไตรมาสสองไปนะก็มีโอกาสที่จะถูกเทรดในระดับที่สูงกว่าช่วงไตรมาสที่หนึ่งเพราะฉะนั้นตั้งแต่ไตรมาสสองไปเนี่ยถ้าจะรอให้
อืม
upside เปิดอาจจะต้องรอหลังช่วงไตรมาสสองไป
ครับ
แต่ว่าจังหวะที่ดีที่ที่เก็บหุ้นเนี่ยก็ควรจะต้องเก็บให้เสร็จภายในไตรมาสที่หนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ใช่จังหวะนี้นะครับอาจจะต้องรอให้เซ็ตลงมาสักพันสามร้อยห้าสิบแล้วค่อยมาซื้อกันใหม่แล้วไปรอขายช่วงไตรมาสสองสามสี่ที่เม็ดเงินการกระตุ้นเศรษฐกิจมันเริ่มเข้ามาดันตัวของ growth ของเรานะครับ
ค่ะเรื่องของการประมาณการ
อืม
อี พี เอส growth ละบ้างล่ะคะสำหรับตลาดหุ้นไทย ตอนนี้เนี่ยมันก็มีการปรับลดเป้าลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ทางด้านของกรุงไทย เอ็กซ์ปริง เองมีการปรับลดตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
เออจริงๆเราปรับไปตั้งแต่ช่วงก่อนไตรมาสที่สี่นะฮะที่เรามองเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นหลุมเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นเพราะว่ารัฐบาลไม่มีเงินแล้วก็แบงก์ชาติคงไม่ยังยังต้องดำเนินนโยบายใน เข้มงวดอยู่เนี่ยหลุมมันจะเกิดขึ้นไตรมาสสี่ดังนั้นถ้าจะปรับเนี่ยจังหวะที่ดีที่สุดคือควรจะปรับช่วงไตรมาสที่สี่ตอนไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าไตรมาสที่สอง สาม สี่หรือว่าปีนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในช่วงของการรอเม็ดเงินในการกระตุ้นเข้ามาเพราะฉะนั้นมุมมองในภาพของปีนี้เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยผมมองว่ามันดูดีขึ้นไหมเรื่องของ อี พี เอส ถ้าถามว่าจะปรับจากนี้ไหมเนี่ยผมมองว่าคงจะ maintain แต่จะปรับขึ้นไหมเนี่ยขอดูก่อนนะครับว่าศักยภาพของการกระตุ้นเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันจะตีได้ดีแค่ไหนเพราะฉะนั้นก็มองว่าน่าจะยังทรงตัวอยู่ครับ
ครับ อืม พอมีหุ้นแนะนำให้ trading ช่วงนี้ได้บ้างไหมครับ
ผู้แนะนำส่วนใหญ่เนี่ยผมมองเรื่องตัวที่อิงจากเรื่องของดอกเบี้ยนะครับว่าจริงๆไม่ใช่แค่ไทยทั้งโลกก็จะเข้าสู่ช่วง landing ก็พวก high dividend เนี่ยน่าสนใจมีหลายกลุ่มเหมือนกัน high dividend ก็จะเป็นพวกเอ่อเอ่อเอ่อตัวเอ่อวาอัพตัวซาบีน่าตัวปตทพวกนี้ก็น่าสนใจกลุ่มไฟแนนซ์เองก็ได้ประโยชน์นะครับสวัสดิ์อีกสิบร้อยสี่หรือว่าเอ่
ครับ
ตัวที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของบาทอ่อนนะครับก็เป็นพวก เอ โอ ที พวกเซเฟ่พวกนี้ก็ก็น่าสนใจก็มีหลายธีมเหมือนกันที่ที่เล่นได้ในช่วงดอกเบี้ยขาลงนะครับ
โอเค ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณคุณณัฐวุฒินะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ